คุณอยากหาเงินให้มันเข้ามาแบบเร็วที่สุดไหมครับ โดยไม่ต้องลงทุนด้วยนะฮะ ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียว วันนี้ผมจะมาให้คำตอบครับว่า มันพอจะมีวิธีไหนบ้างที่มาได้อย่างรวดเร็วครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาเงินนะครับ แล้วก็การทำธุรกิจพวกนี้นะครับ ผมยังมีชุดวิดีโอเกี่ยวกับการขายของออนไลน์บน Facebook Lazada Shopee รวมทั้งการหารายได้เสริมอาชีพเสริมพวกนี้นะครับ ที่จริงนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะ ผมยังมีคลิปอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ เพราะว่ามีพันกว่าคลิปแล้ว คุณอย่าพลาดนะครับ กด subscribe ไว้ได้เลยครับ โอเคครับสำหรับ วิธีหาเงินที่เร็วที่สุดนะฮะ โดยไม่ต้องลงทุนเลยนะ ถ้า เป็นการพนันยังต้องลงทุนนะฮะแต่เป็นลงทุนแบบไหนนะครับ เป็นลงทุนแบบว่า 1,000 นะครับ หวังผล 100,000 1 ล้านอะไรอย่างนี้ นะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ เป็นเร็วที่สุดแล้วก็โดยไม่ต้องลงทุนนะครับ ข้อแรกก็คือ ยืมครับ เอาตายแล้ว ทำหน้าบิดเบี้ยวกันหมด เอามาพูดได้ไงรู้ๆกันอยู่นะฮะ คุณรู้ไหมครับ มีคนคิดไม่ออกเรื่องนี้นะฮะ หรือ คิดออกแต่ไม่กล้ายืม ปกติยืมใครได้บ้างครับ ก็ยืมคนรอบตัวนั่นแหละ ที่สนิทถูกไหมฮะ นี่ผมไม่ต้องบอกวิธีมากนะฮะ ก็น่าจะพอรู้กัน แล้วก็มีอะไรฮะ ก็ยืมสถาบันการเงินต่างๆ ยืมหรือว่ากู้นั่นเอง นะครับ ก็หาเงินเร็วที่สุดไง โดยไม่ต้องลงทุนนะ ใช่ไหมฮะ บางที่ก็คือเขาไม่ต้องเอาอะไรมาค้ำประกันเลย นะฮะ แต่ว่าเขาก็จะมีวิธีเช็คเครดิตหรือว่าเช็คอะไรของเขานะครับ ก็เร็วที่สุดโดยไม่ต้องลงทุนแล้วไง นะฮะแต่ข้อนี้ผมจะไม่ขยายความมากนะครับ เพียงแค่อยากจะบอกให้รู้ไว้ว่าบางทีมันก็เป็นวิธีที่ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าส่วนเนี้ยมักจะไม่พ้นเรื่องเลยฮะ เครดิต ต้องดีอะนะ ไม่ว่าคุณจะยืมใครก็ตามรอบตัว คุณเครดิตไม่ดี นะ เป็นคนที่ขี้เกียจทำอะไรไม่ตั้งใจ นะครับ วันๆเอาแต่นอน วันๆเอาแต่เที่ยว ไปขอยืมคงไม่มีใครให้ หรือถ้ามีคนให้ก็ให้แค่ครั้งเดียวหรืออะไรประมาณนี้ ถูกไหมฮะ เครดิตต้องดี รวมทั้งสถาบันการเงินเขาจะต้องเช็คเงินที่คุณ หมุนนะในออมทรัพย์คุณหมุนยังไงนะครับหรือว่าคุณทำธุรกิจคุณหมุนธุรกิจยังไงถูกไหมฮะ อันนี้ ก็พลาดไม่ได้นะอันแรกเนี่ยนะฮะก็อย่าลืมกันละกันแต่อย่ายืมบ่อยจนติดนิสัย นะครับเพราะว่า ต้องการเร็วที่สุดนี้ก็ยืมไงแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เงินขาดก็ไปยืมก็คงไม่ดีนะครับสองก็คือ หา ผู้ซื้อ ผู้ขายครับ ก็คือความต้องการ ของผู้ซื้อผู้ขายคืออะไรครับผมจะลองยกตัวอย่างในฝั่งของผู้ซื้อก่อน เวลาคุณไปหาใครว่าคุณเป็นคนช่างสังเกตเนี่ยนะฮะคุณจะรู้เลยว่ามันมีคนอยากจะได้นั่นอยากจะได้นี่อยู่ตลอด แล้วบางทีหาไม่ได้นะครับเช่น อยากจะได้รถมือสองสักคันหนึ่งตอนเนี้ยเพราะว่าจะซื้อรถมือหนึ่งก็ยังไม่ค่อยโอเคอะนะเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าตอนนี้รายได้ไม่เข้าแต่ต้องการใช้รถแต่รถมือสองเนี่ยที่อยากได้อะที่หายากมากเหลือเกินนะครับเป็นโตโยต้าโคโรล่ารุ่นปี 2000 สมมตินะรุ่นปี 2000 อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เป็นสีขาวเนี่ยเห็นเขาว่ารุ่นนี้มันโอเคมากๆเลยแต่หายังไงก็หาไม่ได้ แล้วคุณได้ยินฮะ คุณได้ยินแล้วคุณทำไงต่อ อันนี้คือมีความต้องการซื้อหมายความว่าเขามีเงิน พร้อมที่จะซื้อแล้วนะ คือหรือว่าเขามีวิธีของเขาอาจจะไปเอาเงินจากอะไรมาเราก็ไม่รู้ นะครับเขามีวิธีแล้วนะฮะมีความต้องการซื้อแล้วถูกไหมฮะแล้วคุณจะทำไงคุณก็ไปหาความต้องการของคนขายไง โดยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ สมมุติ ผู้ซื้อมีคนนะมีคนอยากซื้อรถ ฮะคุณก็ไปทำไงฮะ คุณทำอย่างนี้แล้วทำไงฮะ คุณอาจจะไปหา เต็นท์รถก็ได้เต็นท์รถมือสองถูกไหมฮะ เขียนสองนี้ไปเลยฮะเต็นท์รถมือสองหรือ ประกาศ หารถเลยหารถสเปคนั้นเลยประกาศหารถนั้นก็คือประกาศซื้อนั่นแหละนะครับแต่เรายังไม่ได้ซื้อนะ ถูกไหมฮะ บางทีอาจจะประกาศ ใน ออนไลน์ของเราก็ได้นะครับประกาศในแพลตฟอร์ม LINE ที่เราเล่นแชทกัน Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเล่นประกาศนะหรือไปประกาศในกลุ่มที่หารถมือสองหรือว่าอะไรนะครับเพราะคนที่บ่นบ่นบ่นแล้วเขาหาไม่เจอ แสดงว่าเขาอาจจะมีความสามารถในการหาแค่นั้นแล้ว ถ้าคุณขยัน คุณก็ไปหาเพิ่มได้ถูกไหม แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเจอรถคันนั้น นะคุณก็ถามราคาเรียบร้อยต่อราคาเรียบร้อย เสร็จปุ๊บทำไงฮะโอเค คุณก็อาจจะบอกไปตรงๆโอเคเดี๋ยวผมได้ราคานี้แล้วนะหรือว่าหนูได้ราคานี้แล้ว เดี๋ยวจะเอาคนนั้นนะที่เขาจะซื้อมาซื้อ นะผมขอเงิน ขอส่วนต่าง 20,000 บาท 30,000 บาทอะไรก็แล้วแต่ซึ่งคุณก็อยากคุยคนซื้อรถเอ้ย วันนั้นเห็นพูดได้รถหรือยังถ้าไม่ได้อะคิดว่าอยากซื้อราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคือคุยกันไปคุยมาเรียบร้อยแล้วคุณหาได้คุณก็ไปแจ้งคนจะขายรถว่า ขายให้เขาราคานั้นนะแล้วฉันเป็นค่านายหน้า เป็นค่านายหน้าเพราะว่าคุณจะไม่ลงทุนไงคุณจะไม่ซื้อรถก่อนถูกไหมคุณจะเอาเงินคนนั้นไปเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีการทำสัญญานะมีสัญญาให้ดาวน์โหลดทาง Google เยอะแยะเลยนะครับสัญญาจะซื้อจะขายรถยนต์อะไรนี่ก็มีจะซื้อจะขายที่ดินจะซื้อจะขายบ้านเช่าอะไรมีหมดนะตึกอะไรมีหมดอะสัญญาจะซื้อจะขายมันจะซื้อจะขายได้ทุกอย่าง นะครับแล้วเราก็ผมบอกเคล็ดลับนิดนึงคุณต้องบอกไอ้คนที่เขาจะขายน่ะเช่นสมมติว่าเขาไปเป็นเต็นท์รถพอดีนะคุณต้องบอกว่า พอดีตอนเนี้ย ทำเรื่องเนี้ยนะแล้วจะทำไปเรื่อยๆคุณก็แอบขู่เขานิดนึง ว่าแบบยังไงก็สุดท้ายแล้วอย่าลืมนะเพราะว่าต้องบวกแล้วก็ผมต้องเอากำไรหรือว่าหนูต้องเอากำไร ไม่อย่างนั้นก็คืออยู่ดีไปคุยกันแอบคุยกันเองแล้วก็ไม่ให้ค่านายหน้าคุณ ก็ไม่ได้ ถูกไหมฮะแต่คุณบอกไปเงี้ยปกติเต็นท์รถเขาเข้าใจเขาให้อยู่แล้วนะครับโอเคก็คือไปต่อราคาคนขายนะครับแล้วก็ไปบอกคนซื้อคุณก็ได้ส่วนต่างนั่นเอง อันนี้แค่เรื่องรถนะฮะถ้าคุณสังเกตเนี่ยคุณจะได้ยินเยอะแยะมากมายเลยนะครับบางคนอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยตอนนี้หน้าฉันเป็นกระเป็นฝ้า ใช้นั่นใช้นี่มาก็ไม่ดีนะเป็นสเตียรอยด์บ้างอะไรบ้างหน้าเสียหมด แล้วคุณก็ไปหาคนขายอะไรที่ลดกระลดอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วคุณศึกษาของของเขาให้ดีว่ามันดีจริงไหม คุณก็เอาไปขายให้ได้แล้วขยันกว่านิดนึงคุณก็ได้เงินแล้วหาผู้ซื้อผู้ขายหาความต้องการแล้วเอามาบวกนะ เป็นตัวกลางนั่นแหละนะฮะเนี่ยมันได้ทุกอย่างหรือบางครั้ง คุณได้ยินคนอยากจะขายก่อน นะครับเช่นโอ้ย มือถือนะฮะมือถือรุ่นนี้ ฉันซื้อมา อยากจะเปลี่ยนละรุ่นนี้ใช้แล้วแบบว่ามันแพงไปหน่อยเนี่ยซื้อสมมุตินะ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดซื้อมา 48,000 แต่รู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะ อยากจะขายแล้วซื้อเงินสดมาซะด้วยนะจะลดไปใช้ธรรมดาก็ได้นะพวก Oppo พวกอะไรก็ได้เนี่ย10,000 กว่าบาท แต่เนี่ยฉันอยากจะขายสักเพิ่งซื้อมาเดือนเดียวอ่ะจะขายสัก 42,000 อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ อันนี้ปุ๊บคุณก็ไปมีคนจะขายฮะคุณก็ไปประกาศว่าฉันอยากจะขายอันนี้นะเพิ่งซื้อมาเดือนเดียวขาย 45,000 อย่างเงี้ยได้กำไร 3,000 อะไรประมาณอย่างเงี้ยคุณจะไปได้ยินผู้ซื้อผู้ขายก็ช่างคุณเชื่อเถอะคุณลองออกไปข้างนอกดูนะครับแม้แต่ไปนั่งร้านข้าวผัดร้านข้าวแกง คุณก็จะได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณหูดีนิดนึงนะ ลองสังเกตนะครับทุกๆวันมันจะมีบ้างล่ะนะฮะต่อไปอันที่3นะฮะ ก็คืออะไรครับ เร็วเลยนะอันนี้เร็วเลยขายความรู้ครับ โอ้โหขายความรู้เดี๋ยวนี้คนก็ ให้ความสำคัญเหมือนกัน นะครับเพราะว่าความรู้ปัจจุบันเนี่ย มันมีเยอะก็จริงแต่ความรู้ที่มันแบบว่าเป็นเคล็ดลับหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบว่ามันหาไม่ได้ คนกำลังโหยหาอยู่พอเข้าใจไหมฮะ แล้วมันจะไปหาเร็วที่สุดได้ยังไงนะครับก็เป่าประกาศนะฮะเป่าประกาศไปทางโซเชียลของคุณเช่น Facebook Line หรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่ง กลุ่มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถเป่าประกาศได้โดยที่ว่าคุณต้องมีความรู้ ที่เชี่ยวชาญนะที่เชี่ยวชาญนะฮะ เช่นคุณตกปลาเก่งนะฮะคุณทำผัดไทยเก่ง คุณทำกาแฟ คาปูชิโน่เก่งนะครับในต้นทุนที่ถูกเช่นทำกาแฟคาปูชิโน่คุณบอกว่าปกติเอากาแฟปั๊บปั๊บปั๊บนั่นมารวมกันนะครับแก้วหนึ่งเนี่ย100 ml นะต้นทุนทั่วๆไปที่ทำกันเลยเนี่ย มันจะต้นทุนอยู่ที่18 บาทสมมุตินะ18 บาทแต่คุณ สามารถนะทำให้ต้นทุนของคาปูชิโน่แก้วประมาณ100 ml เนี่ยนะครับ100 มิลลิกรัมเนี่ยต้นทุนลดลงไปเหลือแค่7 บาท นะฮะ คือลดลงไปประมาณครึ่งนึงอะนะฮะซึ่งคุณก็เป่าประกาศว่าคุณสามารถไปขายต่อได้โดยที่ว่าคุณจะขายความรู้นี้ออกมาเป็นเอกสารหรือว่าออกมาเป็นวิดีโออย่างนี้นะครับโดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงแล้วก็แล้วแต่นะไปซื้อวัตถุดิบที่ไหนเอามาทำยังไงให้ต้นทุนมันลดอย่างนี้ อะไรประมาณอย่างนี้ นะฮะแล้วก็เป่าประกาศว่าแบบโอ้ต้นทุนนี้ถูกมากคุณสามารถเอากาแฟนี้ไปขายนะจะขายแบบ Delivery 25 บาท นะก็กำไรเกือบ20 บาทแล้วหรือจะไปเปิดร้านค้านะปกติขายกัน40 50 60คุณก็ได้กำไรมาเน้นๆเพิ่มสมมุตินะ แต่คุณต้องเป็นเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญไง ซึ่งปกติแล้วนะครับทุกๆคนจะมีเรื่องที่เชี่ยวชาญอยู่ นะฮะเรื่องที่เชี่ยวชาญคือเรื่องที่คุณทำได้ดีกว่าคนอื่นหรือบางทีเนี่ยถ้าไม่เป็นของกินนะอย่างเช่นสมมติว่า คุณสามารถบอกได้ว่าการที่จะพูดต่อหน้าคน นะฮะให้คนฟังให้คนประทับใจเนี่ยทำยังไงบ้าง นะฮะ คุณก็บอกนี้ได้แต่แน่นอนว่า คุณจะต้องมีเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ของคุณหรือว่าอะไรอย่างสมมติว่ากาแฟเมื่อกี้คุณก็ต้องมีชงมีอะไรคือหลายๆ ครั้งให้คนที่เป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ติดตามคุณหรือว่าคนที่คุณอยู่ในกลุ่มที่คุณไปแชร์เขาเห็นว่าเอ้ยอันนี้มันทำกาแฟเฮ้ยมันน่าสนใจทำไปทำไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเดือนหนึ่งสักเดือนหนึ่งคนเริ่มสนใจนะคุณขายความรู้นะครับขายหนังสือ999 บาทขายคอร์ส1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาทอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ ได้เงินเลยฮะ ได้เงินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยก็โอเคนะครับทีนี้เนี่ย3อย่างเนี่ยครับที่ผมแบ่งปันคุณลองไปใช้ดูนะครับแต่ที่จริงแล้วครับ สิ่งที่น่าอันตรายก็คือความที่ว่าคุณจะไปหาเงินแบบเร็วที่สุดนั่นแหละ พอเร็วที่สุดเนี่ยมันก็เลยมีทางเลือกน้อยมากๆเลย ผมแนะนำครับว่าการที่คุณจะหาเงินควรหาเงินแบบไหนฮะที่ดีที่สุดครับ แบบมั่นคงถูกไหม คุณจะทำยังไงให้หาเงินแบบมั่นคง โดยไม่ลงทุนไง ซึ่ง ผมอยากบอกเลยครับว่าออนไลน์เนี่ยแน่นอนนะยิ่งคุณฟังผมมาหลายคลิปแล้วคุณจะรู้ว่ายังไงผมก็ให้ความสำคัญเรื่องออนไลน์มากที่สุดนะครับหาเงินแบบมั่นคงโดยไม่ลงทุนจะทำยังไง ผมบอกเลยนะถ้าเกิดว่ามันมีคำว่าไม่ลงทุนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย YouTube ก็เป็นคำตอบที่น่าสนใจครับผมทำคลิปตั้งแต่แรกนะผมใช้อุปกรณ์เดิมหมดใช้มือถือใช้อะไรของเดิมหมดนะครับแล้วผมก็เอาความรู้ของผมไปพูดให้คนอื่นฟังผมทำคนเดียว เริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากศูนย์นะฮะ เพราะฉะนั้นสามารถหาเงินแบบมั่นคงโดยไม่ลงทุนได้แต่ปัญหามันอยู่นี้คือปกติคนทำ YouTube เนี่ยคุณจะเข้าใจว่าเขาได้รายได้หลักๆมาจากการโฆษณาที่แบ่งกับ YouTube อ่ะเหมือนคลิปเนี่ยคุณเข้ามาดูคุณจะเห็นโฆษณาก่อนจะเข้ามาดูถูกไหมถ้าเกิดคุณไม่ได้กดข้ามไม่ได้กดสคริปต์เนี่ยผมนะครับก็จะได้เงินจาก YouTube เขาแบ่งให้ด้วยแต่แบ่งเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันต้องใช้ คนดูเยอะๆๆๆแล้วมันจะรวมเป็นก้อนไง แต่สำหรับผมแล้วค่าโฆษณาที่ทาง YouTube แบ่งให้เนี่ย มันไม่พอนะครับเดี๋ยวเนี่ยมันน้อยมากนะฮะคุณอย่าหวังนะ เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าทำ YouTube แล้วคุณจะได้เงินเยอะๆอันนั้นมันต้องมีผู้ติดตามหลักสักล้านหนึ่งอะนะฮะถึงจะอยู่และสบายถ้าต่ำกว่าล้านหนึ่งมันยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าคุณจะหาเงินแบบมั่นคงโดยไม่ลงทุนด้วยนะครับแล้วไม่จำเป็นต้องไปคิดเรื่องค่าโฆษณาด้วยนะ ผมมีนะครับอบรมฟรีครับอบรมฟรี เกี่ยวกับการทำ YouTube ให้กับอาชีพหรือว่าธุรกิจของคุณนี่แหละให้มันเป็น passive income ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องลงทุนอะไรก็ได้คุณมีมือถือแค่เครื่องเดียวก็ได้นะครับคุณยังไม่ได้เริ่มต้นทำคุณก็ทำได้ นะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาค่าโฆษณาเหมือนที่ผมบอกนะครับผมบอกไว้แล้วนะในอบรมฟรีคุณลองไปดูนะอบรมฟรีเรื่องนี้นะครับ add ไลน์ไปครับ add ไลน์ @war WAR war นะครับแล้วก็ dash นะครับแล้วก็ YouTube นะครับ @war-youtube นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวใหญ่ๆตรงนี้ให้อีกครั้งหนึ่งฮะเอาใหญ่ๆเลยนะฮะ แอดไลน์นี้ไปนะครับเดี๋ยวจะมีอบรมฟรีตรงนั้นแล้วคุณจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงซึ่งผมก็ พยายามบอกไปครับว่าผมเองเนี่ยแหละทำยังไงนะครับจากเริ่มแรกผมคนรู้จักไม่กี่สิบคนนะก็คือคนทั่วไปนี่แหละที่เป็นเพื่อนเป็นญาติที่รู้จักกันไม่กี่สิบคนเดี๋ยวนี้มีคนรู้จักผมหลายแสนคนเพราะอะไรผมถึงทำได้นะครับลองไปฟังในอบรมฟรีนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะได้เงินเร็วๆนะฮะโดยไม่ต้องลงทุนครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ